ทำไม titanium ถึงมีราคาแพงและเป็นที่นิยมครับ วันนี้ใครอยากรู้ไปชมกันเลยว้าว ในปัจจุบันนี้นะฮะ titanium เนี่ยถือว่าเป็นวัสดุที่นิยมอย่างมาก เพราะว่าไทเทเนียมก็จะมีเอาไปทำเป็นพวกนาฬิกา
อืม
แว่นตา แล้วก็พวกท่อรถยนต์หรือแม้กระทั่ง item ในเกมนะครับ
อ๋อ อืม โอ้
ยังมี titanium ถ้าใครเล่นเมื่อก่อนเนี่ยในเกมพวกคาบาวเนี่ยจะมี titanium เหมือนกัน ซึ่งมันก็บ่งบอกได้ว่าไทเทเนียมเนี่ยมันเป็นแร่ธาตุที่นิยมเป็นอย่างมากนะครับ
อื ม
คราวนี้เนี่ยเราจะมาบอกถึงว่าทำไม titanium มันถึงดีและเป็นที่นิยมครับ titanium เนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างครับคุณกิฟต์
คุณสมบัติของไทเทเนียมนะคะมีความแข็งแรงมีความเหนียวและเหมาะกับงานด้านอากาศยานค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งที่บอกว่าเหมาะกับงานด้านอากาศยานเนี่ย เพราะว่าเขาเอาไปทำพวกแบบเครื่องบิน วัสดุเครื่องบินเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำจาก titanium นะครับ titanium ไม่ได้เป็นแร่ที่แข็งที่สุดในโลกนะ เพราะว่าแร่ที่แข็งที่สุดในโลกน่าจะเป็นออสเมียมนะครับ แต่ titanium เนี่ยเป็นแร่ที่มันโดยรวมแล้วมันเหมาะสมแก่การเอามาทำสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุดฮะ
titanium นะคะไม่มีสภาวะเป็นแม่เหล็กและถ่ายเทความร้อนได้ดีค่ะ
ซึ่งการถ่ายเทความร้อนได้ดีแล้วไม่มีสถานะเป็นแม่เหล็กนะครับ จะทำให้ไทเทเนียมเนี่ยในตัวของวัสดุมันนะครับจะไม่เก็บความร้อนไว้ในวัสดุมันเยอะฮะทำให้พวกสิ่งของแว่นตานาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้สะสมความร้อนก็ทำให้มันสึกหรอยากขึ้นครับ
อืม และไทเทเนียมนะคะมีจุดหลอมเหลวมากกว่าอลูมิเนียม
การที่มีจุดหลอมเหลวมากกว่านะครับทำให้ไทเทเนียมเนี่ยทนความร้อนได้ดีกว่าพวกโลหะทั่วไปไงครับ
อืม
และก็อีกข้อหนึ่งนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับไทเทเนียมเนี่ยจะไม่เป็นพิษต่อร่างกายครับยังไงครับคุณกิฟต์
เพราะว่าไทเทเนียมเนี่ยสามารถเข้ากับเนื้อเยื่อกระดูกของคนได้ค่ะ
ใช่ครับเขาก็เลยเอาไปทำพวกวัสดุในทางการแพทย์อย่างเช่นพวกข้อกระดูกหรือว่าข้อต่ออะไรที่มันจะต้องเป็นโลหะที่อยู่ในกล้ามเนื้อในร่างกายเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไทเทเนียมทั้งหมดเลยฮะ
รู้ไหมคะว่าไทเทเนียมเนี่ยนำไฟฟ้าไม่ได้ดีเท่ากับทองแดงรู้ไหมคะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไรครับ
อ้าว
ก็เพราะว่าไทเทเนียมนะครับมีคุณสมบัติการนำไฟฟ้าเนี่ยถ้าทองแดง 100% นะครับไทเทเนียมเนี่ยจะนำไฟฟ้าแค่ประมาณ 3% กว่าๆเท่านั้นเองฮะและข้อดีของการไม่นำไฟฟ้านะครับก็คือเวลาที่เราใส่เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนโลหะใช่ป่ะสมมติว่าคุณกิฟต์โดนโลหะอยู่แล้วผมเอาไปจี้เนี่ยคุณกิฟต์ก็จะช็อตไปด้วยแต่ไทเทเนียมไม่ได้มีสภาวะในการนำไฟฟ้าฮะทำให้มันปลอดภัยแก่การใช้งานครับมันเลยเข้าอยู่ในร่างกายได้ไง
โอ้ดีมากๆเลยค่ะ
รู้อย่างนี้แล้วนะครับเวลาที่เราเลือกซื้อแว่นนะฮะก็ควรเลือกให้ดีผมไม่ได้บอกว่าแว่นที่เป็นโลหะหรือเป็นอะซิเตตไม่ดีนะครับแต่ว่าเราก็เอาข้อมูลของแว่นที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยว่ามันดียังไงมาให้ตัดสินใจกันนะครับซึ่งแว่นที่เป็นไทเทเนียมก็จะมีหลากหลายเกรดทั่วไปก็ลองไปหาดูกันนะครับวันนี้ผมเกตรัฐวิทย์
กิฟต์คณาพร
กับ Give Channel ลาไปก่อนนะครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรไปชมกันเลย